ยืนหลังตรง ผ่อนคลายไหล่ ดึงสะบักทั้งสองเข้าหากันเหมือนจะหนีบอะไรไว้กลางหลัง และค้างเอาไว้ 3 วินาที และผ่อนคลายออก ทำทั้งหมด 10 ครั้ง 3 เซต งอศอก 90 องศา ให้ชิดกับกำแพง และทำขึ้นลงอย่างช้าๆ โดยไม่ยกหัวไหล่ ทำทั้งหมด 10 ครั้ง 3 เซต ยืนด้านข้างแบน งอศอก 90 องศา และศอกควรแนบลำตัวตลอดการทำ หมุนแขนเข้าหาลำตัวและกลับที่เดิม ทำทั้งหมด 15 ครั้ง 3 เซต งอศอก 90 องศา และข้อศอกควรชิดข้างลำตัวตลอดเวลา ให้ดึงยางออกจากข้างลำตัว ทำทั้งหมด 15 ครั้ง 3 เซต จับยางทั้งสองข้าง ดึงศอกไปด้านหลังให้รู้สึกว่าสะบักบีบกัน ค้างเอาไว้สัก 1 หรือ 2 วิ แล้วค่อยๆ คลายช้าๆ ทำทั้งหมด 15 ครั้ง 3 เซต เริ่มจากพุชอัพธรรมดา และช่วงดันขึ้นนั้นให้ดันสะบักออก คือส่วนเพิ่มจากวิดพื้นธรรมดาช่วยกระตุ้นเซเรตัสแอนทีเรียได้ค่ะ การ drill with pull buoy เราจะหนีบ pull buoy ไว้ที่ขา โดยใช้แขนกับหัวไหล่ทำงาน เราจะไม่กระชากหรือดึงน้ำแรงจนเกินไป Single Arm Drill เราจะเตะขาประคองเบาๆ แขนข้างหนึ่งชิดข้างลำตัวและอีกข้างเหยียดออกไป และเราจะดึงน้ำด้วยแขนข้างเดียว ทำข้างละ 25 เมตร